กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คน พี่น้องเจ้าขา ผู้ที่อยู่ทางใกล้และทางไกล ทางใต้และทางเหนือ ในประเทศและต่างประเทศ พี่น้องจ๋า ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือดอกทัดหูเนาะพี่น้องเนาะ ดอกทัดหูนี่พัชชาจะเอาไปเอ๊ะ หรือเอาไปตกแต่งบายศรีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบายศรีสามชั้นงานแต่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พัชชาได้เฮ็ดไว้แล้วพี่น้องจ๋า เป็นตัวอย่างเนาะจ้า ประมาณนี้เนาะ ที่ได้เฮ็ดไว้ บัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดแนวใด หลายๆ คนเป็นแล้ว แต่หลายๆ คนยังบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ นั่งจับเจือซะก่อน <laughs> อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พัชชาจะใช้เป็นดอกรักแนวนี้จ้ะ เนี่ยดอกรักแกะเปลือกออกแล้วเป็นแฉกๆ แนวนี้ สิ่งที่เราต้องเตรียมแล้วก็แผ่นโฟมยางพี่น้องจ๋า แผ่นโฟมยางจะมาเฮ็ดฟันพญานาคหรือเขี้ยวพญานาคนั่นแหละพี่น้องจ๋า ตัดให้เป็นวงกลมเนาะจ้ะ หลังจากนั้นให้เรามาฉีกจ้ะ ฉีกดอกรักจ้ะ เวลาฉีกให้ฉีกตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นสิบ่ได้ฉีกขาดพี่น้องจ๋า ฉีกเป็นเฉียงๆ ออกไปเลยจ้ะ บางคนเขาเจ้าก็ใส่เกสรหรือว่าตรงนี้ของดอกรักนำ แต่พัชชาบ่ใส่เด้อจ้ะ พัชชาใส่เป็นสีขาวเบิดเลยพี่น้องจ๋า ฉีกออก ฉีกลงไปเลยจ้ะ พอเราฉีกเป็นแฉกๆ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า สิ่งที่เราต้องเตรียมหรือว่าขาดบ่ได้เลยก็คือปืนกาว จะเป็นหัวใจสำคัญในการเฮ็ดเลยพี่น้องจ๋า ปืนกาวตัวนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราแลดปืนกาวลงไปจ้ะ แลดลงไปเลย แล้วก็ติดดอกรักลงไปพี่น้องจ๋า โดยการติดและหันอันไปทางทิศเดียวกันจ้ะ นี่ หมายถึงลวดลายของดอกรักนะพี่น้องจ๋า ให้หันไปทิศทางเดียวกัน ตอนนี้ฝนตกเด้อพี่น้องจ๋า ก็สิมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อย แล้วก็ภาพอาจสิบ่ชัดบ่เจนเนาะพี่น้องเนาะ พัชชาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง ฝนตกจ้า โอ้ อันนี้ค่อยเอายับออกไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ ก็ติดเรียงกันไปเลยจ้า ให้หันไปทางทิศเดียวกัน เวลาติดนะ เวลาติดอย่าพยายามติดหลายอัน ประมาณสามสี่อันพี่น้องจ๋า เพราะว่ากาวเพิ่นจะแห้งเนาะ อันนี้เอายับออกไปก่อน บ่ได้เกะกะ เฮาก็แลดลงไปเนี่ยนี่จ้ะ แลดกาวลงไป ปืนกาวก็หาซื้อได้ที่ร้านขายเครื่องเขียนเด้อพี่น้องเด้อ ปืนกาวก็ได้ พัชชาบ่ได้เอามาขายเด้อจ้ะ ตัวที่พัชชาใช้นี่ค่อนข้างที่จะแพงเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นใช้ดีแล้วก็ใช้งานได้โดน เนี่ย ยี่ห้อตัวนี้ ค่อนข้างจะแพงแน่ 280 เบาะ ประมาณนี้พี่น้องจ้ะ 280 กว่าบาท แต่ถ้าอันละ 20 บาทอย่าไปใช้เด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็นแต่ของถูกไปใช้อันละ 20 บาท ปืนกาวระเบิดตุบคามือเลยจ้ะ ข้อยเจอมาแล้ว ร้านขายเครื่องเขียนมีขายอยู่จ้า เวลาเฮ็ดกับปืนกาวนี่ มือใหม่นี่ก็ต้องระวังเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เพราะว่าอาจจะเอามือไปแตะกาวได้เนาะ เพราะว่ากาวนี่เป็นกาวฮ้อน และหลายคนก็สิสงสัยว่า อ้าว พัชชา กาวฮ้อนปานนี้ดอกไม้สิบ่เหี่ยวบ่ ดอกไม้สิอยู่ได้นานบ่ อยู่ได้นานเด้พี่น้องจ๋า 7 มื้อดอกไม้ก็ยังสดคือเก่าจ้ะ บ่เชื่อข้อย ซุมเจ้าลองเฮ็ดเบิ่งแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้เด้อ ใส่ถุงมัดปากใส่ตู้เย็นไว้ 7 มื้อดอกไม้ยังงามสดคือเก่า จริงๆ นะคะ คุณนะ <laughs> ใผสนใจโฟมบายศรีพี่น้องจ๋า บ่ว่าสิเป็นโฟมบายศรีสามชั้น โฟมบายศรีห้าชั้น โฟมบายศรีเจ็ดชั้น โฟมบายศรีเก้าชั้นเนาะพี่น้องเนาะ ให้สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สั่งพัชชามาได้ แต่ให้สั่งล่วงหน้าเด้อ บ่แม่นสิใช้งาน 3 มื้อ 4 มื้อแล้วมาสั่งบ่ได้เด้อจ้า บ่ลัดคิวให้ผู้ใดเด้อจ้า เนาะ หรือว่าใผต้องการแม็กก็สั่งเข้ามาได้จ้ะ แม็กสองแถว แม็กปากกว้าง แม็กใช้ดี นำเข้าจากเจแปนพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ชั้นที่สองก็เรียงไปเรื่อยๆ บ่จำเป็นต้องสับหว่างเด้อพี่น้องเด้อ บ่จำเป็นต้องสับหว่าง เรียงไปเรื่อยๆ ชั้นที่สอง ชั้นที่สามก็ได้ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยจ้า เรียงๆ กันไปเรื่อยๆ บ่ต้องสับหว่างดอกพี่น้องจ๋า เรียงกันไปตามที่เฮาต้องการเลยจ้า เสร็จเรียบร้อย พัชชาติดทั้งเบิดสี่ชั้นเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นสิ่งที่พัชชาต้องเตรียมก็คือดอกบายไม่รู้โรยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นถืกฝนจักหน่อย สีเพิ่นละบ่งาม พัชชาก็จะติดกาวลงไปเลยจ้ะ นี่บีบกาวลงไปเลยในดอกบายไม่รู้โรยเฮานี่ หลังจากนั้นก็วางลงไปจ้ะ วางทับลงไป วางแล้วก็สิเน้นลงจักหน่อย นี่จ้ะ ส่วนคราบกาวที่เป็นใยเป็นหยังนี่ เดี๋ยวเวลากาวแห้งแล้วเฮาค่อยมาเก็บใยทีหลังเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เฮาสิมาเก็บใยแมงมุมเพิ่นทีหลัง ตัวใดออกยากเฮาก็ใช้ตัวนี้เขี่ย ไม้ลูกชิ้นเขี่ยออก จะเป็นคือคล้ายๆ กับใยแมงมุมเนี่ย นี่คือการเก็บละเอียดชิ้นงานพี่น้องจ๋า เนาะ อันนี้คือรายละเอียดของชิ้นงาน เฮาก็ต้องมาตามเก็บออก ใยอึยึอะยะนี่บ่เป็นหยังจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้การเก็บชิ้นงานนี่ก็เอาใส่ถุงมัดปากไว้ ใส่ตู้เย็นหรือแช่ถังน้ำแข็งพี่น้องจ๋า อยู่ได้ 7 มื้อ 8 มื้อ 10 มื้อก็ยังสดงามคือเก่าดอกรักพี่น้องจ๋า เชื่อพัชชาโลด บ่เชื่อลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้า <coughs> เป็นจั่งใดพี่น้องจ๋า งามบ่จ้า ดอกทัดหูพี่น้องจ๋า ดอกทัดหูแบบง่ายๆ สไตล์พัชชาพี่น้องจ๋า เป็นแนวใดเจ้าค่ะ สวยงามถูกอกถูกใจพี่น้องบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ ติชมเข้ามาเด้อพี่น้องจ๋า หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้องจ๋า เนาะ ดอกทัดหู เอ้บายศรี แต่งบายศรี อันนี้พัชชาเฮ็ดโทนแบบผู้ดีสีขาวหมดเลยพี่น้องจ๋าเนาะ เพราะว่าบายศรีงานแต่งเพิ่นเน้นมาให้เป็นขาว พัชชาก็เลยตามคำขอสีขาวหมดเลย บ่ใช้สีอื่นตัดเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องสิได้ประโยชน์และก็ความรู้จากคลิปนี้บ่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดไป พัชชาเว้าบ่เข้าใจ สอนบ่รู้เรื่อง หรือว่าเว้าไวเกินไป ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า